ไอเดียเนี่ยวันนี้นะครับเราจะพามาดูหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุอัจฉริยะจากญี่ปุ่นครับเพื่อรับมือสังคมผู้สูงอายุเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ADADDICT มาเล่าให้ฟังครับไอ้เจ้านี่นะครับมีชื่อว่า เอ แร็ค ครับเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะ โดยล่าสุดนะครับฟังก์ชันที่เจ้านี่ทำได้เนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ามันเป็นปัญหาสำหรับผู้สูงอายุอย่างมากนั่นก็คือ การพลิกตัวคนนั่นเองครับซึ่งเป็นท่าทางปกติในการเปลี่ยนผ้าอ้อมของผู้สูงอายุ หรืออีกนัยหนึ่งนะครับก็เป็นวิธีการป้องกันแผลกดทับในผู้สูงอายุนั่นเอง และยังสามารถพยุงให้ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยนะครับสามารถลุกนั่งขึ้นจากเตียงได้แถมยังใส่ถุงเท้าได้อีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีพวกฟังก์ชันทั่วไปอย่างการทำงานบ้านแล้วก็พับผ้านับว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับหลาย ๆ ประเทศที่กำลังเผชิญสังคมผู้สูงอายุอยู่ในตอนนี้ แต่ก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยได้กล่าวว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับสามารถพร้อมใช้งานได้เนี่ยในปี สองพันสามสิบ ก็ต้องรอไปอีกประมาณ ห้า ปีก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยจะสามารถช่วยเหลือผู้สูงอายุหรือว่ามนุษย์ได้มากน้อยขนาดไหนในอนาคต